ผมร้อยโทวิโรจน์โรหิตาราเป็นทหารเวรกองบริการฝึกกองพันทหารที่สามกรมทหารราบที่ห้าในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
พันโทพิเชษฐ์ ชุติเดโช ผู้อำนวยการฝึกกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ห้าครับ
กับผมพันเอกธนุช พิสารสิทธิวัฒน์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาหนึ่งหนึ่งครับ
กับผมพันเอกสุรวัฒน์แก้วรองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้าครับ
ถือกำเนิดจากสีเขียวนักรมรัน ศัตรูนั้นได้ยินน้ำตามทั่วแดน ทำให้ประชานอนตาหลับ ทหารราบปราบปลื้มในใจแสน เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พร้อมพลีชีพแทน ทั่วดินแดนพระราชินีแห่งการรบ นี่คือเสียงของผู้มรณะ เมื่อเข้าปะทะข้าต้องเผด็จศึก ทหารราบเด็ดเดี่ยวเหิมฮึก เพราะเราฝึกชำนาญเพื่อพรานปัจจา อ้อมกอดของข้าคือปืน เท้าข้ายืนในรองเท้าบูทแสนสง่า บนแผ่นหลังเครื่องสนามนำพา บนหัวของข้าคือหมวกเหล็กออกประจัน นี่แหละคือข้าทหารราบ ของเกี่ยวกราบศัตรูทั่วเขตขัน ถือกำเนิดจากสีเขียวนักรมรัน ศัตรูนั้นได้ยินน้ำตามทั่วแดน ทำให้ประชานอนตาหลับ ทหารราบปราบปลื้มในใจแสน เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พร้อมพลีชีพแทน ทั่วดินแดนพระราชินีแห่งการรบ
แล้วก็อันที่สองก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือภาคก็จะมี
เมื่อกี้ให้ในสิบไปดูแผนที่อะพี่
อส ก็จะเข้าร่วมด้วยแล้วก็กำลังภาคประชาชนจะเริ่มมาเข้า
ที่ตั้งจุด มีปะสังเขปอะ
กับเราตั้งแต่ช่วงประมาณ จะมีพวกโครงการจ้างงานให้
เอามาดูหน่อยสิ
ฉะนั้นตรงนี้จะไม่ใช่มีแต่ เพื่อเพื่อเตรียมเตรียมในอนาคตข้างหน้าในการเจรจาในการถอนกำลังออกและให้หน่วยที่เป็นฝ่ายปกครองเข้าไป
พี่ให้ในสิบเข้าไปดูอ่ะเขาอาจจะไม่นะ
เราเราเริ่มทำแผนล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่ปีงบประมาณที่แล้ว
แสดงว่าไอ้คำว่าถนนปลอดภัยเนี่ย ในเชิงประชาสัมพันธ์ก็ถือว่าปลอดภัยตลอดช่วงถนนฝั่ง เราเมื่อเราตกลงกับครู
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเน้นเวลาพิเศษช่วงตอนเข้าเรียนตอนเช้าและตอนเย็น
ครับครับ ก็คือ
นะ
ก็ตั้งแต่ปีงบประมาณ
เคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้ววันทัวร์แล้วใช่ไหมก่อนเวลาที่หมายรู้ว่าครูจะเดินทางช่วงเวลาไหน
ครับ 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 จะมาก่อน
อ่าแต่นี่แบบว่าครูต้องครูไปกลุ่มก็
คือเราจะไม่ใช่ลักษณะเป็นการ ทหารนำหน้าไปกับครูครับ
ไปสดๆอย่างนั้นแหละ
แต่ผม
สิ่งที่ห่วงตรงนี้ คือที่ทำนี่ก็ดีขึ้นแล้วบางส่วนก็ดีขึ้นแต่สิ่งที่ห่วงไงคือถ้าเรามีการเคลียร์ดูแลได้ตลอดเวลาด้วยวิธีอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ก็ตามไม่อยู่กับที่เนี่ยก็ก็ดีแต่ถ้าเป็นห่วงเวลาเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเราจะมีจุดอ่อน
ครับก็จะทราบ
ตรงช่วงเวลาใช่พอเขารู้พฤติกรรมในการทำงานเราอย่างน้อยถ้าเขาเป้าหมายคือเจ้าหน้าที่ข่มขวัญทำลายเจ้าหน้าที่ใช่ไหมหมายความว่าเช่นว่าอย่างสมมติอาจจะบอกว่าในหลักการเราพูดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ในภาคบ่ายก็คือเราจะคุ้มครองครูตอนเช้าทำงานตอนเย็นเลิกทำงานอะไรเงี้ย ก่อนเวลาครูจะมาในช่วงเวลาเราก็จะเคลียร์พื้นที่
นี่นี่นะ ขอวาง วางลวด
อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแน่นอน
พวกเลี้ยง วัวมาเดินต่อยก็ไปซ่อม
แต่ถ้าเราไม่ได้ครองพื้นที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วถ้าเขารู้ระบบ
ก็ วางคนด้วย
คาดหวังที่พูดไปเมื่อกี้นี้ผมได้ถามไงว่า
นี่พอร้อยก็บอกว่าตัวเนี้ย
สิ่งที่คาดหวังก็คือว่าถ้าหากเราได้มีการตกลงกับ
ถ้าตัวนี้มีการโจมตี เราไม่
เราเลยตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรงนี้เพื่อสกัด พื้นที่จากชายขอบเมืองที่จะเข้ามาในเมือง แล้วก็สกัดพวกยาเสพติดอะไรเรา
เขาประกอบไปด้วย
ครับ
ของพวกด้วยแล้วก็คนเราความเร็วแต่ว่ามันก็ได้เรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ ได้
ติดสัญลักษณ์คือผ้าผูกคอสีม่วง
ครับ
ถ้าไม่มีผ้าผูกคอสีม่วงคือเจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่นี่ถือว่าเป็นการฝึกประกอบ
ครับ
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 ถ่ายทอดประสบการณ์
ประกบครับประกบด้วยครับแมนแมน